มึงใส่หมวกอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ เก็บบ้านเก็บได้ฉันเจอปุ๊บฉันก็เก็บเลย หมวกอะไรไม่รู้อะ
ลองพูดดิ
Hello, good evening everyone, how are you today? อ้าวไปไหนละฉันอุตส่าห์ตัดคลิป Good morning เฮ้ย Good evening
อ่ะพูดภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ Hello inter fan from Thailand evening now food going อะไรวะ gym and exercise your body เอ้ย his body exercise 1 hour okay, you understood? Hello ไม่มีใครตอบเลยอะ ไปไหนกันหมดอะทำไมไม่พูดอะ
มีแต่ต่างชาติ
Good morning, good evening, good night, good afternoon <laughs> มันหัวอะไรวะ ฮัลโหล
ตัดคลิปอะไรอยู่เนี่ย
ตัดคลิปโฟเต้นไง กำลังลงไอจี
ไหนเดี๋ยวดิ
นี่ไง ฉันเนี่ยจะทำงานหนักนะ ไม่ใช่ง่ายนะชีวิตฉันอะ เธอคิดสิ เป็นแม่ดารามันไม่ได้ง่ายนะเธอ
อืม
วันๆไม่ทำงานบ้านก็มาตัดคลิปลูก โอ้โหสุดยอดเลยโฟร์โชว์นี้ โอ้โห โอ้โห สุด โอ้โห
อ่ะไหนคอมเมนต์ซิเอา stop ก่อนไหนคอมเมนต์คอนเสิร์ตซิว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหคอนเสิร์ตใช่ไหม
เออ
ชอบมากเลยเพลงโนราโอ้โหขลังแบบขลังแบบขลังอ่ะจะเป็นตำนานเลยอ่ะ
ขังยังไงน้ำท่วมเหรอ
ไม่ใช่ขลัง ขอไข่ลอลิงแม่หันอากาศงองู
ขังไง
ขลัง มันเป็นมนต์ขลังแล้วมันแบบว่าพอเพลงขึ้นมาปุ๊บขนลุกเลยเอาฟังกันหรือเปล่าเนี่ยเร็วๆฟังกันก่อนดิ
เออ เออ
ใครได้ฟังมั่งที่โฟนร้องเพลง อะไรนะเพลงอะไรนะชื่อเพลงจริงๆอ่ะ
คาถาขุนแผน
คาถาขุนแผน ฟังอยู่ปะเนี่ย WhatsApp ฮัลโหล ตอบก่อนฟังตอบฟังอ่ะพี่มิก คาถาขุนแผนน่ะ จึ้งเลิศและนางรำอ่ะโอ้โหแบบ ขลังอ่ะโฟร์ต้องใช้คำว่าขลังอ่ะบรรยายได้ไม่เยอะต้องใช้คำว่าขลังอ่ะมีมนต์มากเลยอ่ะแม่ดูประมาณรอบที่120แหละ เธอเชื่อไหม
เวอร์
จริงเธอจะดูไหมล่ะอยู่ในเต็มโทรศัพท์เนี่ยเมื่อวาน memory ฉันเต็มฉันลบออกเพราะว่าจะไป save ทุกอันที่มันมีเพลงอันนี้
อะไรอ
แล้วก็มาเลือกไงว่าจะเอาคลิปของใครไง มันมีอยู่ในอันนั้นด้วยอ่ะใน X อ่ะของคนหนึ่งคนดูเกือบ 1.5 ล้านแล้วอ่ะ
เออ
มันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่ลงเพลงคาถาขุนแผนอ่ะ ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์อะไรนะ ดังอะไรเนี่ย
ไอ้ฤทธิ์กูงาม
เมื่อลงหน้ากูอะไรเนี่ยที่ทำเงี้ยทำไมเด็ไหนทำไงทำไงทำเงี้ยที่มันรูปหน้าอย่างเงี้ยแล้วทำเงี้ยโอ้โหโฟร์เธอลงน้าหน้าทองตัวเองไปแล้ว ตายแล้ว เออขังจริงแม่ขังเขียนไม่ถูกมันมีลอลิงด้วยอันนั้นมันขังอันนั้นต้องมีลอลิง <coughs> เร็วใครได้ดูมั่งคาถาขุนแผนตอบก่อนสิเร็วๆฮัลโหล คนไทยไปไหนหมดเนี่ย
เออไม่มีคนไทยดูเลย
อ้าว เพราะมากแม่เลิศมากอามาแล้วนี่ไงมาแล้วคนไทยมาแล้วเนี่ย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 เห็นไหม แล้วก็ คาถาขุนแผนแม่ให้ number one เลย
อืม
เพราะว่ามันจึ้งและแม่ชอบที่โฟร์เอาลำโนรามาเพราะว่า คือนานแล้วอะที่ไม่ได้ดูโนรานะเธอ
อ่ะไม่คิด
ฉัน ดูตั้งแต่ พี่นุ่นมั้งเล่นช่องเจ็ดสมัยก่อนนู่นน่ะที่ลำโนราเนี่ยฉันมาดูเธอเนี่ยฉันอึ้งเลยฉันชอบมากเลย
เออ
แล้วก็ แต่จริงชอบทุกโชว์นะ
ว่า
แล้วก็ โชว์กับพี่แก๊งฮิวีใช่ไหมแล้วก็โชว์กับพี่ฟ็อกซี่
อืม
แล้วก็
ชอบใครพ็อกซี่
หน้าคล้ายๆกันหมดเลยนะ
ไม่ขาย
อะไรนะ
ไม่ขาย
ไม่รู้เลยเขาเต้นเก่งทุกคนเลย
ชอบใครสุด
ฉันก็มองไม่เห็นใครฉันเห็นแต่อีเสื้อสีส้มๆอ่ะ
ชอบใครสุดในแก๊งฮิวหวี
ชอบทุกคน
ชอบทุกคนไม่ได้ดิอย่าตอบ safe
อ้าวฉันก็ชอบทุกคนน่ะ
อย่าตอบ safe
เซฟอะไรก็กูชอบทุกคนมึงบ้าหรือปะ ก็ฉันก็ชอบทุกคน
ใครสวยสุดอ่ะใครสวยสุด
สวยสุดอ่ะ
เออ
น่าจะเป็นพี่นัทนิสานะ เขาสวยจริงคนนั้นอ่ะเขาสวยเขาเป็นคนเต้นคนสวยอยู่แล้ว
อ่ะแล้วใครเต้นเก่งสุด
เต้นเก่งสุดน่าจะเป็นพี่คนนั้นนะที่ใส่เสื้อวาวๆชื่อมีพี่มิกปะ
พี่มิกสกบศรีอ่ะ
เพราะว่าเขาเต้นแรงอะ
เออ
เออ ส่วนคนอื่นเขาเต้นเบาๆพอเดี๋ยวน้ำหนักลงเขาเต้นเบาๆ
แล้ว แล้วพี่เอแคร์
อะไรนะ
แล้วพี่เอแคร์
พี่ไอแคร์เขาเต้นเบาๆไงพอสวยงามพอน่ารักไงแต่พี่อะไรนะพี่มิกปะพี่เขาเต้นแบบ ฉายอะ เอวเป็นเอวอะใช่ไหมเอาฟังสิคนไทยไปไหนเนี่ยไม่มาช่วยถามเลยเนี่ย
พี่จะไม่สตาร์ท
เร็วๆ คนไทย ฮัลโหลไทยแลนด์
มัน6 โมงอยู่เขากำลังกลับบ้านกันอยู่ทุ่มหนึ่ง
ไหนโชโชนี่ไงเห็นไหม แม่ปุ๋ยเพื่อนเหมือนดูโฟสเลย ไม่แม่เสียงดังโฟสก็โดนดุตลอดแหละเธออย่าคิดมากสิเสียงจะเป็นอย่างนี้เสียงจะเป็นชาวล็อกเธอเข้าใจไหม ลูกแม่ปุ๋ยเสื้อส้มก็เต้นแรงค่ะ ไอเสื้อส้มมันเป็นใครวะงงอยู่เนี่ย
เพิร์ดบอกตอนแรกมันไม่มีเขียนมันไม่มีมันมีเสื้อข้างนอกเปล่าๆเพิร์ดบอกว่าให้เขียนสีเอาเขียนว่าลูกแม่ปุ๋ย
เชิญเธอได้เกตแล้วจบ นี่คือเกตของจริงแล้ว ดังเลยนะทำไมเลือกสีส้มเพราะว่า
เออไม่พี่ไอ้นั่นเขาเห็นเขาทำให้มันจะได้เห็นชัดๆไง
สีมันสะท้อนแสงเหรอ
พี่สไตลิสต์เออเขาจะได้เห็นชัด
<laughs> ดีไม่เอาเขียวเลยนะ เอาแม่กับน้องกินข้าวบ้างยังคนนะ เอากินทั้งวันแล้วเนี่ย เสื้อส้มกินโรตีใส่ไหมอยุธยาไหมโฟร์
กินทำอะไรกินแล้วเขาส่งมาให้กินดูคอนเสิร์ต
โฟร์เสียงเบาไปเลยอ่ะเสียงดังๆหน่อยสิอ่ะ
เสียงเบาคอ
เธออย่าเทียบเสียงดิของฉันมันเสียงชาวล็อก เธอเข้าใจไหมชาวล็อก เธอเข้าใจปะเนี่ย ฉันเป็นชาวล็อก ฉันไม่ใช่สายสวีทสวงสวงเข้าใจไหมฉันเป็นชาวล็อก สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ยอ่ะฮะ เอา แม่ปุ๋ย so cute hello เอ้าคนไทยไปไหนหมดเนี่ย
คนลาวมีไหมภาษาลาวสิ
ฮะ โดย
โอ้ย
ยุใส่ละสูคือมา มิงกะลาบา
แค่รู้
โฟนแลมไม่ทันแม่เลยค่ะนะไปไหนกันคะคนนะ กำลังจะพาลูกชายไปออกกำลังกาย อือฮึ อะไรเนี่ย พี่โฟร์คืนนี้ลงทะเบียนวันเกิดหนูอวยพรให้แฟนคลับหน่อย อ๋อ
มันเกิดอ๋อไอ้ที่ไหนนะที่อันนี้ใช่ไหม ไอ้สามย่านใช่ไหม
ไม่ใช่
ตรงไหนนะอยู่ในมอ
ที่ยูเนียน
อ๋ออยู่ในมอ
เออ ขอให้ยังไงดีล่ะ ขอให้กี่คนแล้วเนี่ย ขอหมดนี่ตายนะ เป็นหมื่นเลยเขาให้3,000เอง อ้าวโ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 ววิเมอร์ป่ะโฟร์อ่านว่าไงเนี่ยอ่าน
วอนดูเมอร์
โวนิวเมอร์จอยhello พี่โวนิวเมอร์ ต้องการหน้าสวยแล้วตอนนี้อ่ะฮะ พีซเซ วันนี้คุณแม่ล่าเริงจังคนนะ เอาฉันก็ล่าเริงทุกวัน คนไทยอยู่นี่ เอาคนไทยมาแล้ว แม่สวยมากสุยตัวอย่าหาตัว ตัวเป็นในซุ้มนี่
อ้าวทำยังไงก็ได้ให้คนดูเพิ่มขึ้นมาดูความสวย
อ้าวโวนิวเมอร์
อันนี้ตอนนี้11,000ใช่ไหมทำยังไงให้คนดู1,500อาจจะจบจะนับถือว่าเก่งจริงๆ
ตีกันไง เอาปะล่ะ จะตีกันไหมล่ะ
ไม่เอาไม่มีแรงตี
ไม่ตี ตีกันไหมล่ะ แม่แม่แม่ขอตังค์หน่อยค่ะ จะไปซื้อ GMM จากคุณถาคนนะอ้าวโอนบัญชีมาเลย เร็ว ส่งบัญชีมา อ่ะ Can I ask to say hello Korean Korean โฟร์
เดี๋ยวคืนนี้จะไปไงคืนนี้จะไปโคเวีย
โฟร์ Korean มาแล้ว คืนนี้จะไป Korean แล้ว I think you look Thai. Please take care of health. Thank you. วันนี้โฟร์โฟร์เป็น introvert เอา หลายวันแล้วนะ มันเป็น extrovert มันต้องเป็น introvert บ้างอะเถอะแม่ น้องเลยบ่ได้อวยพรเลยเอาโฟร์เขาให้อวยพรที่ว่าจะลงทะเบียน2 ทุ่มวันนี้
2 ทุ่มวันนี้เหรอ
2 ทุ่มวันนี้ อ่ะถ้าใครมาดูขอให้กดได้
เอาเหรอ
ถ้าใครไม่มาดูขอให้กดไม่ได้ โอเคปะ
อืม
เออ เห็นไหมล่ะ Where your husband โฟร์เอาชื่อจะเป็นบ้าแล้วจะมี husband ได้ยังไงอีผีบ้า เอ้ยอุ้ย แม่ลืมไปว่าโฟร์ออฟให้อวยพรอ่ะโฟร์อวยพรสิ
อ้าวก็อวยพรอยากเจอทุกคนนะครับผม
เมียนมา
เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกมันจัดที่อะไรนะแฟชั่นไอแลนด์นะบอกว่ามันไกลไปก็เลยบอกว่าปีนี้อยากจัดที่ อะไรนะยูเนียนมอลล์แล้วมันใหญ่ใหญ่ด้วย
ยูเนียนมอ อ่าฮะ
ก็เลยดีเลยจะได้จัดยูเนียนมอลล์แล้วก็เดี๋ยวมี มีเซอร์ไพรส์ด้วย
พี่ติ๋ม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 อูล่าใช่ไหม
พี่ติ๋ม
อยากเห็นหน้าแม่ปุ๋ยเต็มค่ะคนนะ <laughs> พี่ติ๋มจะมาดูหน้าหนูทำไมอ่ะหนูมันสวยสู้พี่ติ๋มไม่ได้เลยนะเนี่ย ดูดิพี่ติ๋มยังวัยรุ่นอยู่นะไปทุกงานเธอ
อืม
เลิศมากเลย วัยรุ่นสุดๆเลยขอบคุณมากนะคะที่ support เจมีไนน์โฟร์ทขอบคุณมากนะคะพี่ติ๋มคนสวยอ่ะโปเกต นี่ FC เธอมาโปเกส
ใครโอเค
โปเกสโปเกสโปเกสลูก
โอเค
เห็นไหม
ไม่ได้ไปวิ่งโปรเกรสเลย
โปเกสมันหน้าใสนะโฟร์ท
หน้าใสสิ
วันก่อนแม่ไปเจอนางที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เออ
ก็ทั้งครอบครัวเลย
เออ
ตรงแถวเซนคาเบียนอะ รักค่ะนะรักเหมือนกันนะคะคุณพี่สวัสดีดิสวัสดีผู้ใหญ่สวัสดีครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณอย่างสูงเขาเล่าเรื่องโฟร์ตั้งแต่สมัยโฟร์ไปประกวดอะไรนะ
ซัมซุง
Thailand School Star นู่นน่ะ
ซัมซุง
พี่ติ๋มน่ะ สวยตลอดกาลมีอยู่คนเดียวนั่นแหละเห็นตลอดนั่นน่ะปีนี้ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเลยมัวแต่พูด ก็ไม่ได้ถ่ายกับพี่ติ๋มเลยมัวแต่พูดพูดไม่หยุด <laughs> อ่ะใครเนี่ยโอมโอมคนสวยเนี่ยน้องโอมคนสวยเนี่ยอ่ะเห็นรู้แล้วเนี่ยใครอีกอะเนี่ย
ไอโอไอโอ โอช่วงนี้มันเล่นกล้ามเลย
อ๋อเหรอไหนมาโชว์สิลูก
นี่
ไปโพสต์ลงสิ
ไหลเป็นไหลเลย
น่ารักเลยแหละพูดหนาคนนะ มันยอตัวเองเหรอวะ <laughs> บินเกาหลีปลอดภัยนะพี่โฟร์เพิ่นว่าอ่ะสบายใครจะเอามาอันนี้มั่งอะไรนะ
อะไร
ที่เกาหลีอะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกอยู่ที่เกาหลีเหรอปลาหมึกไม่อยู่ที่ญี่ปุ่นเหรอโฟร์
อะไรอะเอาเจอเกาหลีอะไรล่ะ
ฮะ ฮะ
มันมีอะไรล่ะ
เกาหลีไหมเกาหลีมีอะไรบอกสิ Hello Korea
เกาหลีก็มี
อือหือ
อันนี้ไง
เมื่อกี้กำลังจะตัดรูปลงมีรูปพิธาด้วย
ว่ามีเกาหลี
<laughs> โฟร์ได้เห็นยัง เดี๋ยวให้ดูเลยเนี่ย <laughs> รูปโฟร์อุ้มพิธา อันนี้โอ้ยเดี๋ยวฉันตัดให้เสร็จก่อนแล้วกันแล้วค่อยลง มาถึงบราซิลแล้วอะคือไปเร็วแถวนี้
แม่
แม่พูดเก่งมากทำพอดแคสต์ไหมครับ
เออแม่ทำพอดแคสต์ลง YouTube เลย
นั่นน่ะสิเขาจะฟังแม่ไหมล่ะ
ฟัง
เพราะแม่สาระประมาณ 2% ที่เหลือไปเรื่อย <laughs> ก็ได้ไหม อย่านะฉันนี่เป็นนักพูดนะเธออย่าให้ฉันพูดนะฉันพูดไม่หยุดนะพูดได้24ชั่วโมงนะจริงๆถ้าฉันไม่เหนื่อยฉันพูดได้48ชั่วโมงคูณอีก2ชั่วโมงเป็นเท่าไหร่โฟร์48คูณ2เป็นเท่าไหร่5วัน6วันฉันไม่นอนก็มีนะเธอเธอรู้ป่ะดิอย่าพูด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 ไม่หยุดเลย อนุฟังคนนั้น <laughs> มันมีคนฟังวะแปลกแปลกมากของแปลกอะเสียงกลับมา สาระ 2% เห็นไหมล่ะ จริงๆนะ แต่จะบอกให้นะถ้าใครฟังแม่รวยทุกคน
อ้าว
ไม่มีใครไม่รวย เพราะอะไรสอนให้ขายของอยู่ตลอดเวลา <laughs> ก็แต่เงินจะเข้าเงินจะเข้าแม่โฟนขายของอยู่ตลอดโฟนบอกเบื่อมากแล้วเนี่ยพีทเซเมียนมามิงกะลาบา we have rapper นี่ เข้าใจเนี่ย you understood แม่เนี่ยเก่งมากเลย แม่พูดไปเรื่อยดีนะคะชอบเพิ่นว่า
อืม
อย่าพวกเธอก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันเลยฉันรู้แล้วเธอลองได้พูดดิเนี่ยพูดไม่หยุดให้พี่ติ๋มสาธุครับ พี่ติ๋มสาธุ น่ารักนะพี่ติ๋มอ่ะ น่ารักตลอดเลยเป็นคนเขาเรียกว่ามี energy ในการไปคอนเสิร์ตเด็กๆมาก
นอนอยู่ บ้านปวดหัวเข้าไลฟ์แม่มาดูปวดหูแล้ว
<laughs> โอม แม่อุตส่าห์ชมเธอนะเธออย่านะโอมแม่ชมเธออยู่นะ ดูโอมมันก็ พี่มาร์คไปเรียกพี่มาร์คมาดิโอมมาร์คปะอันเดียวกันปะ
ตลก เออนั่นแหละ
ใช่ไหมใช่โอมมาร์คปะ
มาโอโอมากัน
มาร์คโอมโอมมาร์คใช่ไหมอันเดียวกัน โอเค ปูนเหรอเนี่ยใช่ปูนอีกเหรอ
ปูนมิดเปล่า
ปูนมิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ปูนปากกาปูน
ปูนอ่ะ from อินเดียอินเดียนี่ภาษาอันนี้อะไรวะ เดี๋ยวพูดคำหยาบจะว่าไหม
นมัสเต
ไม่ใช่แม่มีคำหนึ่ง
จะพูดทำไม
ลงท้ายด้วยโจะ <laughs> ภาษาอินเดียลงท้ายด้วยโจะ <laughs> ภาษาด่า
อันนี้พี่มิกไงพี่มิกมา
ไหนพี่มิกไหน
พี่มิก
อ๋อพี่มิกแม่ชอบมากเลยพี่มิกที่เต้นดิ อะไรสะบัดสะบัดอ่ะเต้นดิ
อะไร
ที่เขาเต้นแล้วเขาจะทำเงี้ยแล้วเธอก็จะทำอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่มิกเฉลิมศรีปะ
เออ อันนี้ไงสกัดดาวยั่วไง
เออเมื่อกี้เพิ่งตัดคลิปลงเนี่ยว่ากำลังจะลงอยู่เนี่ย อะไรเนี่ยทำอะไรกันครับพี่แจ็คเอ้าพี่แจ็คเธอไม่พักผ่อนละแกแล้วนะ เนาะ เบสมิกสิเอ้าเออพี่แจ็คมาสนามบินกับเธอปะเนี่ย
ไม่เหรออันนี้ไปอีกคน พี่พงไปด้วยพี่พง
อ๋อ เออ ไปอยู่บ้านเฉยๆเพราะว่าแก่ละ <laughs> ไม่ต้องบิน <laughs> ก็เขาเรียกพ่อพ่อนะก็เหมือนดูเหมือนแก่นะ คุณแม่สวัสดีสวัสดีค่ะพี่มิกพี่มิกคนสวยความสามารถเยอะล้นเกิน แม่เป็นคืออะไร <laughs> แม่เป็นคืออะไรอ่ะ
เป็นหรือเปล่าแบบว่าเป็นงานเนี่ย
อ๋อไม่เป็นงาน
หน้าเปรี้ยวมากกันเออ
เออคือว่าอะไรนะ คุณแม่พี่แจ็คขำกบเกลื่อนความแก่ตัวเองเห็นไหม <laughs> อ่ะไม่ได้ว่าอะไร อะไรนะ อะไรนะเนี่ยอยากฟังเสียงแม่โฟร์อ่ะโฟร์พูดสิเขาอยากฟังเสียงเธอ Good morning ดิ
จะเอาไม่ใช่เขาอยากฟังเสียงแม่พี่โพสขำนี่เขาพูดอย่างนี้
อ๋อเธอจะฟังฉันขำอะไรทั้งหนา
นี่
พอแจ็คโดนเห็นนะ อ่ะมาเร็วๆสิที่แม่ชอบทุกคนแม่น่ารักขำอร่อยเออหิวเลยใช่ไหมล่ะ หิวแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยแต่ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยหิว เพราะว่า
ทำไม
ไปฉีดปากกามา
ที่ประกาศอะไร
ฉีดปากกาลดน้ำหนัก
เอ้ยนี่ฉี่แล้วเหรอ
ฉีดแล้ว
เออ ทำไมไม่เห็นลดน้ำหนักเลย
เขาใส่โดสให้นิดนึง
อะไรอ
เออหมอบอกว่าเอาแค่นี้ก่อนคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จะกิน
ไม่ไปออกกำลังกายดีๆ
อะไรนะ
ออกกำลังกายมันก็ลงแล้ว
เอาฉันแก่แล้วฉันไม่มีเวลาเหมือนเธอฉันแค่กระโดดก็ปวดขาละ ให้ from อินเดียสตรอเบอรี่มรกตคืออะไรวะ มันสีเขียวกับสีแดงเหรอ มันหลอกด่าเราหรือเปล่า <laughs> มันสตรอเบอรี่มรกตอะไรวะ <laughs> สู้ยามาหาหลอกด่ากันเลย ห่วย คุณแม่คุณแม่ where are you แม่ อยู่ในรถ จอดรถอยู่ อ่ะ
จัดจ้านได้แม่นี่เอง
อยากชวนแม่มานั่งคุยสักวันเออไปไหมแม่ปุ๋ยเลิศว่ะจัดจ้านได้แม่นี่เองโฟร์ไปดิ ถ้าฉันจะแข่งกับทีมนั้นได้ใช่ไหมเขามีแต่สวยๆเลิศๆนะ
เอ้าแม่ก็ไปแข่งกับพี่นี่ดิ
ทีม ที่แก๊งฮิวหวีอะ
พี่อะไรพี่เอิร์กอะ
พี่เอิร์กไหน
พี่เอิร์กไง
คนไหน
พี่เอิร์กที่ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยว
เออ
ว่าจะนั่งขำตลอดนะฉันจะไม่พูดไม่รู้เรื่องนะ แม่กี้มีโฟนเอาโฟนไปไหมเขาเรียกละ แม่ปุ๋ย say hi me to me please จะพูดยังไง say hi to me
โอ้ยเดี๋ยวไปแล้วฟิตเนสแล้วทุ่มหนึ่งแล้ว
ไปดิ
ไปละ
อย่าพึ่ง
ไปแล้วเอาอีก 2 นาทีไปละ
แอบชอบลูกชายแม่ ไออีก3 นาทีให้3 นาที
อ่ะพูดไป
เพราะว่า คือว่าตอนเนี้ย อาจจะสมองรวนนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้กินข้าวแต่เช้าแล้ว โดนยากด กดให้อิ่ม ก็เลยผอมก็เลยจะผอมรู้เปล่าวะโฟร์ รอบก่อนก็ไปฉีดมานะแต่ว่า ลืมไปฉีดแล้วก็โยโย่ขึ้นได้ เหนื่อยนะหมอยังเหนื่อยเลยบอกว่าหมอเหนื่อยมากเลยกับชีวิตแม่ปุ๋ยนะ แม่โฟร์ดื้อไหมเพื่อนวะ ไม่ดื้อเป็นเด็กดีเรียบร้อยเป็นกุล ชากุลชายไทย
ใจใจคืออะไรวะ
อ่ะศัพท์ใหม่วัยรุ่น นะคะ Hello dear Ford you are amazing artist นี่เขาย่องเธอ เขาย้องเธอโฟร์ ย้องแปลว่าชมเห็นไหม
ย่องย่อง
แม่ไปอีสมารูอ้วยคืออะไรวะ
มันรายการเขารายการพี่คนนั้นไงเขาจะทำรายการกินอ่ะ
ใครอะ
ไอพี่เอิร์กไงที่เขาร้องเพลงอ่ะ
พี่ฮูป ฮัลโหลหนูฮูปลูก สบายดี จะโยโย่ไหมแม่โยโย่อยู่ค่ะไม่ปรับพฤติกรรมการกินหมอบอกโยโย่40 รอบแล้วฉันนะเธอจะถามเลยโยโย่ไหม ของมันแซ่บเธอทุกวันนี้กินไว้ก่อน เข้าใจไหมผอมปุ๊บก็ หยุดปุ๊บก็โยโย่เลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวหรอกคำว่าโยโย่นี่มีตลอดเวลา คอนเสิร์ตน้องเก่งมากอะขออวยคอนเสิร์ตหน่อย คอนเสิร์ตนี้คิดคอนเซปต์นานไหมเธอ
อ่ะ
คอนเซปต์ที่เธอคิดนานไหม
คิดนานสิ
แล้วเป็นไงรู้สึกพอใจประทับใจไหมคะ
พอใจสิ
คุณพอใจมากไหมกับคอนเสิร์ตของคุณครั้งนี้
พอใจพอใจเนี่ย
พอใจมากแล้วชอบโชว์ไหนที่โชว์ที่ตัวเองโชว์ตัวชอบโชว์ไหนที่สุด
ชอบทุกโจครับผม
ชอบทุกโชว์
ใช่ครับผม
แล้วประทับใจใครมากที่สุดในโชว์นี้ที่จะทำให้แบบโอ๊ยแบบ เฮ้ยมันเก่งว่ะคือเก่งว่ะแขกรับเชิญที่มาคือใครที่ประทับใจและอึ้งทึ่งมากเลยที่แบบ
ก็คนครับผม
อย่างพ็อกซี่กับอะไรพูดพ็อกซี่ก่อนใครควงเอวเก่งที่สุด
ครับผม เออพี่คิม
พี่คิว
พี่คิมสอง
เพราะว่าทำไม
เขาอะไรเขาฟิตเนี่ย
เขาฟิตใช่ไหม
เขาจับไปมีแต่ซิกแพคเลย
โอ้มีแต่ซิกแพคเลยสรุปเป็นคนหรือเป็นซิกแพค
เป็นคน
ไม่ได้แปลกใช่ไหมอ่ะแก๊งที่หวี
แกงขี้หวี
แก๊งที่หวีนี่เป็นไง
แกก็ขี้หวีเซ็กซี่มาก
เซ็กซี่มาก
จ้ะ
โดยเฉพาะพี่ที่เขาแบบเต้นเบาๆ แล้วค่ะเนี่ยเขาทำไง
พี่คนนั้นก็ดีพี่ตูนก็เก่งพี่ตูนอ่ะ
คนไหน
เขาผอมตัวนิดเดียวเอง
คนไหน
พี่ตูนอ่ะไอ
อ๋อ รู้แล้วคนที่พูดไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
เออ
เข้าใจ
เขาผอมมากเลยตัวผมเห็นพี่มิกก็ผอมนะช่วงนี้เขาผอมลงเยอะมากเลยเพิ่งเห็น
พี่มิเหรอ
เออ
พี่มิก็สวยตลอดนะเธอ
คนดี คนดีมาก
พี่มีคนที่ร้องฟ้ารักพ่อปะ
เออนั่นแหละ
คนนี้ใช่ไหมเพลงที่ดังๆใช่ปะ
นั่นแหละ
เออ
ผอม
เก่งนะแล้วก็ อะไรอีกแขกรับเชิญของเธออ๋อ
แฟนผม
แก๊งแฟนผม แล้วแม่ขำใครสุดหรอปะ
เอาไป
ขำพี่สตางค์
โหสตางค์โปรโมทอย่างเดียว2 วัน เหมือนมาโปรโมทอ่ะมันไม่ได้มาร้องเพลงอ่ะ
อะไรนะ คือ แม่เห็นแล้วตั้งใจฟังว่าเขาจะพูดอะไรวะอ๋อเขาโปรโมทเรื่องอะไรเรื่องอะไรอะโปรโมทอะไรเรื่องอะไร
กระโดดถีบเลย ไอ้อะไร That Summer มันเพิ่งออกอ่ะไอ้เจ้าชายเพิ่งออกนะ
ไปยัง มายัง
เดี๋ยวก็ on แล้วมั้งอีกเดือน
อีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนออก
เออแต่ช่วงนี้สตางค์หน้าออร่ามากเลยนะ นางกินหลอดไฟเป็นอาหารปะ
เข้าคลินิกบ่อย
อ๋อเหรอ อ๋อช่วงนี้คบกับหมอ ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวนี้ลำแล้วหน้าแบบหน้าใบมากเลยพี่สตางค์อะ
น่าจะ
แต่พี่สตางค์หน้าใสตลอดนะตั้งแต่ก่อนเข้าวงการละเออเด็กขึ้นเรื่อยๆอ่ะพี่สตางค์อ่ะ แล้วอีกคนหนึ่งแก๊งแฟนผมเดี๋ยวก่อนวันนั้น อ๋อขำใครรู้ไหม
ใช่
อะไรใครเป็นคนคิดคอนเทนต์อ่ะให้ คนพิการลงไปเอาน้ำอ่ะ
ไม่มันเป็นซีนในเรื่อง
เหรอ
เออ
แม่ขำพี่ฟอร์ดมากเลยแต่ขอชมนะน้องฟอร์ดอะร้องเพลงอะเอาตรงนะ
เออให้เพราะ
เสียงดีมากเลยอะแบบร้องอะเสียงฟอร์ดนี่แบบว่าโอ้โหออกมาเลยเสียงเลิศอะน้องฟอร์ดอะเออเสียงเลิศอะ วันก่อน แม่น้องฟอร์ดอะเขาเจอโฟร์ อยู่ในลิฟต์ เขาส่งสติกเกอร์มาหาแม่
ไม่ช้าเขาที่ตึกใช่ไหม
เออ
เขาเดินมาแล้วเขาเดินขึ้นลิฟต์พอดี
แล้ว เขาบอกเขาเจอแม่เอ้ยเขาเจอโฟร์ เขาก็เลยส่งสติกเกอร์มาบอกแม่เขาดีใจเขาบอกเจอซูเปอร์สตาร์
โอ้ย
<laughs> แล้วเขาบอกดีใจมากเลยแม่เจอซูเปอร์สตาร์อยู่ในลิฟต์บอกใครอ่ะโฟร์ไงเขาบอกไงเอ้าเหรอเขาบอกไงบอกว่าเนี่ยเขาไม่ลืมแล้วเขาสวัสดีแม่ใหญ่เลยบอกว่าโอ๊ยคุณแม่ก็ว่าไปเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาส่งสติกเกอร์มา3 นาทีไม่มีจริงแม่เอาไว้ที เร็วๆโอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
มาแล้วไปฟิตเนสก่อน
ไปโค้ชจะไปฟิตเนสก่อนให้แม่มานั่งรอไปเจอกันที่โคเรียนะ
จะไปเกาหลีละ เจอกันที่ TikTok แม่ไปนะจะพูด
เดี๋ยวดิจะจัดคลิปยังไม่เสร็จเลยโค้ช เดี๋ยวทำหน้าจู้ก่อนดิให้เขาแคปก่อนดิ เร็วๆ เอา คือซูมไก่ถลามึงยันกูไปเห็นความงาม